ไก่ย่างถูกเผา
สมจิตจ้า
มันจะไม่เสียบรถไม่เสียบ
สสมจิตจ้า
อะไร
อือหือ
ไลฟ์สดเดี๋ยวสิยิ้มหวานเลยสิ
ยิ้มมันหวาน
เออหวานสิจ้าคนสวย
เดี๋ยว เอฟซีเดี๋ยว เอฟ ซี ให้ตังค์เดี๋ยว เอฟ ซี ให้
เออ
สองยกมือยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ตังค์
ไม่ใช่ถ้าพูดเรื่องตังค์ เอฟ ซี เนี่ยจะพูดได้
เนี่ยเอากินส้มตำก่อนใช่ไหม
กินข้าวก่อนกินข้าวตรงไหน
กินข้าวก่อนก็เต้นก็ร้องเพลงให้
มันไม่ค่อยนะพี่
สมจิตสมจิตกินส้มตำกินส้มตำทุกวันเลยเหรอ
ฟังศาสตร์ แล้วศาสตร์บริศาสตร์มาจังได
อยู่นี่อยู่นี่
ลืมบ่ศาสตร์
พูดอะไร
พูดหาใคร
อ้าว
พูดหาใคร
เค เอฟ ซี
เอาเอาแล้วแล้วแล้วจะบอกใครเลยเมื่อกี้
เค เอฟ ซี เอา
บอก เค เอฟ ซี ว่า
เออ เค เอฟซี
วันไหนจะโอนตังมาให้
เออเออ
เค เอฟ ซี
เออ เค เอฟ ซี เออบอกไว้บอกไว้
เออบอก เค เอฟ ซี ใช่ไหม
บอกเค
วันวันที่ยี่สิบสองหรือวันที่ไหน
เอฟ ซี เออ
ฮะ
เค เอฟ ซี นี่ไม่ใช่เอาตัวชื่อคน เค เอฟ ซี จะพูดอะไรไหนไก่อะ แล้ววันนั้นที่ว่าคุยคุยโทรศัพท์เมื่อไหร่จะโอนมาให้
เออเหรอ
อ๋อ
แล้วป้าเขาจะได้เอาให้ใช่ป่ะ
แล้วแล้ว
เออ
เค เอฟ ซี ว่าไง
เค เอฟ ซี ที่ไหนมีตัวตน
มีสิ
อ้าว
นี่แล้วคุยในนี่ตัวตนอยู่ในนี้
เออขอบคุณมาก
เออ
ขอบคุณ เอฟ ซี ยี่สิบสี่เหรอ
เออ เค เอฟซี
เอฟ ซี
ไง
ยี่สิบสี่
เออ เค เอฟ ซี อ่ะ
ญาติดีกว่า
น่ะเขาดูอยู่
บอกเขาสิว่าฝากมาให้เหียนด้วยนะ
เออ
ฮะ
เขาจะได้ฝากมาให้
จำชื่อได้เปล่า เค เอฟ ซี
อ่า
อืมเค
ไม่ได้
เอฟ ซี อ่ะ
บอกเขา
ไม่ได้
เหียนบอกเลย
ไม่ได้ไหนเอาไหนว่าโทรศัพท์คุยกับเขาอยู่
อืม
คนไหนอ่ะบอกวันนั้นกลัวคุยบอกไม่เอามันแล้วบอกว่ามันไม่โอนมันมันบอกว่ามันวันนั้นเป็นไหม
อืม อืม
พวกคุณได้ฟังไหมเออแต่ถ้าเดี๋ยวเราพอ บอกว่าวันนั้นน่ะมึงต้องโทรมาเองหาพี่เขาไหมเออแล้วมึงมาให้
ตรงนี้มันคนไฟเนี่ยแม่ชี
ใช่แล้วว่า แล้วมึงไม่ไม่โทรมาแล้วก็วันนั้นมากูก็พูดแล้วว่าถ้าเป็นร้อยหนึ่งไม่ใช่ไหมมึงบอกเออ ได้ไหม
มดนะไปได้
พี่แม่เขาก็มีตังค์พี่นี่ก็มีตังค์
มะคนไฟนี่นี่นี่น้ำมะคน
มดแดง
พี่มารีก็มีตังค์
ไฟเนี่ย เนี่ยน้ำมะคนไฟนะ
แล้วคือเอฟ ซี ที่ไหนจะพูดได้ เอฟ ซี ไม่แต่ของค่อย
เออแล้ววันนี้ใครเลี้ยงส้มตำเนี่ย
เจ้าเละ
เจ้าเจ้าเจ้านะใคร
เจ้าเดินแดะ
พี่มาลิเลี้ยง
โอ้พี่มารีเลี้ยง
แล้ว เค เอฟ ซี พูดมันไม่โอนมาใช่ป่ะ เอฟ ซี อะไรที่ไหนไม่รู้จัก
เออ
เอฟ ซี จำไม่ได้ ต้องให้คุยกับเขาสิ
เอาเอามะเขือไปไม่ให้ไม่ให้เขาใส่ส้มตำด้วยอ่ะ ไม่ให้เขาตำใส่ด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ส้มตำมันก็ต้องกินแบบนี้มันเผ็ด
แล้วมะเขือไปกินอะไร
ก็กินแบบนี้แหละ
กินกับส้มตำเลย
ไม่ไม่คุยกับ เอฟ ซี ได้ไหม
ได้
แล้วทำไมไม่ให้คุยกับเจ้าของ เอฟ ซี อ่ะ
ก็ติดต่อเขาอยู่แล้วติดต่อได้แล้วก็จะมาบอก
ไม่ใช่แล้วเสื้อผ้าคนที่ส่งมาให้เขาต้องโทรมาบอกดิที่แรกอ่ะ
เสื้อโอ้เสื้อผ้า เสื้อผ้าที่ไหนเสื้อ
ไม่ใช่ เอฟ ซี โทรแล้วมันมาให้เอากับตรงนี้มันไม่ให้คุยแล้วมันทำอะไร
นะ
ครับ เอาไหมไง
นี่นี่นั่งกินนี่เลย
นั่งนี่ดิ ไปนั่งโน่นเลยปะกินข้าวกันปะ
ไปกินไหนกินไหน
ไปโน่น
เอาจะกินผู้เดียวเหรอ
ไหนมะเขือโอ้โหมะเขืออร่อยนะเนี่ย
จิตผู้เดียวเด้อ
สมจิตมะเขืออร่อยไหม อร่อยพูดไม่ได้เลย
อร่อยอร่อยกินอยู่กินอยู่กินอยู่
ญาติแล้วบ่
อืม กินที่
ฮะ
โอ้ตำถั่วตำถั่ว
อะไร
อืมอืม
มันยังคนไล่สด
อืม
อร่อยอร่อย อร่อยเดี๋ยวเก็บมาให้อีก
คุยเลย
เนี่ยเก็บนี่มันมีตัว
เอาเอากินไปคุยไปก็ได้เอาเอา จะบอกอะไร
เรียก
นี่เอากิน
เรียกนี่
เออ
บ้าทำมึง
เจ้าเป็นบ้าเจ้าเจ้า
เขาที่ข้อตาย
เอา เอาเอา เอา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 แล้วติดคอแล้ว
ตรงนี้ลองพูดที่เก็บจริงกู ใครมันต้องสิครับ เออเราเราลองนี่เดี๋ยวเราบอกว่าเป็นบ้าเค
ฮะ
เอฟ ซี ของ เค เอฟ ซี ไม่มีโหรอก จะมีเขาจอมาว่าเงินตัว
ชอบใจ
เจ้ากินเหมือนเมื่อวานเอากินข้าวเดี๋ยวพี่แกงหรือไม่ ลองลองปูอ่ะพี่ปู
นอนใช่ปะ เอาปูปะ
เอาไป
เอา
เอาไป
เออ
มึงบอกเอาปูปะ
ไป
อื้อหือน่าอร่อยเว้ย มะเขือหมดแล้ว
ยัง
อร่อยไหมมะเขือ
ดูเคฟซีมาไหม
มาแล้ว
กินแล้วเนี่ย
กินทุกวันเลยนี่ไงส้มตำนี่
ไม่มีแนวกินแล้ว
เอา
ไม่มีเนื้อกิน
ไม่ได้กินเลยครับ
อืม
ไม่มีแนวกินนะ
เอาปะเขือนี่เอาไหม
ไม่ยันมีอยู่เนี่ย
เอาก็รวยๆอ๋อ มันมีเยอะมากอยู่ปะ
มีลูกนึง คุยกับไก่เคฟซีให้ให้ได้เสียงอะไรออกเลย
อืม
ว่า เจ้าเป็นคนเริ่มต้นดิ
บอกว่าเป็นยังไงเริ่มต้นยังไงเนาะ
บอกว่า เค เอฟ ซี จ้า เค เอฟ ซี หรือ เค เอฟ ซี นะ เอฟ ซี อ่ะ เอฟ ซี จ้า
K เค เอฟ ซี
พูด เค เอฟ ซี มาแล้วเมื่อกี้บอก เอฟ ซี
อืม
เค เอฟ ซี เหรองั้นไม่ต้องพูด
เฮ้ยพี่จ้าบอก
เค เอฟ ซี จ้าจอม เคเอฟซี
โอนตังมาหน่อยนะคะว่าตัว
ที่ไหนอะ เค เอฟ ซี
อยู่หมดแล้วอยู่รถตัดหมดแล้ว
เออ
โลตัสที่ไหนคนที่ไหนอ่ะจะบอกกับไก่
รถตัดหมดแล้วเนาะ
มัน
เค เอฟซี
K เค เอฟ ซี มีมี มีเยอะ
เบ็กซี่รถตัด
ใช่ใช่
อันนี้ผมเดี๋ยวไม่
เค เอฟซี
ไอ้นี่คือเดี๋ยวแม่ คุยกับ
ขอโทษด้วย
น้องไก่ เค เอฟ ซี ดิ ย่า เค เอฟ ซี ก็ได้
ยังมาเกลือแล้ว
เค เอฟ ซี จ้า
อ้าวบอกเลยบอกเลย
เค เอฟ ซี
อืม
วันนี้
กินตำถั่ว
พี่เล็กเขาบอกว่ามีตำถั่วกิน
อืม
แล้วถ้าวันไหน เค เอฟ ซี ว่างให้ ขอขอขอเสียง เค เอฟ ซี ว่า เค เอฟ ซี ว่างอะไรก็ให้โอนตังมาให้หมายถึงว่าไม่ได้โอนมาให้
เอา
เอฟ เค เอฟ ซี
บอกทางนี้สิบอกทางนี้สิไม่ใช่ทางนู้นอ่ะนี่บอกทางนี้
เอากูถือกล้องอยู่นะกูจะคุย
อ่า อ่า
เค เอฟ ซี ก็เหมือนกันถ้าวันไหนเค
หันหน้าพูด
เอฟ ซีว่างให้ทักทายกับสมจิตด้วย
อ่ะหันหัน หันหัน หันหน้ามาทางนี้อ่ะบอกบอกสิ
หันไปทางคุณ
วันไหนถ้า เค เอฟ ซี ว่างให้ทักทายด้วยตัวจริงเขาด้วยด้วยเอาเสียงออกมาจากฟิล์ม นะ
เสียวไม่จะพิมพ์
ถ้าถ้าจะว่าปุ๊บวันนี้ เค เอฟ ซี ต้องพูดไหมไม่พูดแล้ว
ทองสวย
แล้วรู้ได้ไงว่า
อ่า
เค เอฟ ซี ทักมา
อ่า
เนาะเอาที่เจ้ามางงไหม
เราจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้เรื่อง
ฮะ
คุย เค เอฟ ซี เรื่องอะไร
อ่าติดคอซะแล้ว
แล้วจะกินทำไม เค เอฟ ซี มันไม่ไก่ซื้อกินไม่มีเงินซื้อไก่ เค เอฟ ซี เขาบอก เจ้าก็ต้องยังไม่พวกผมพูดดิใช่ไหมเออ
เออ เอาถามป้าป้ารู้เรื่องไหม
ก็เป็นตัวสาเหตุ
รู้เรื่องไหม
อืม
ที่ที่ จะไม่ เค เอฟ ซี มาเป็นบ้ากับพวกผมอยู่เนี่ย
ขนาดนั่งอยู่ด้วยกันป้ายังบอกว่าไม่รู้เรื่องเลย เค เอฟ ซี หรืออะไรกัน
โดนตัวน้องไงครับ
อืม
แล้วผมว่าอย่างนี้อยู่กับป้าได้
ทำไมวะขอบคุณค่ะ อืม
มาไก่ เค เอฟ ซี แล้วมาแบบนี้เอา
อ๋อก็วันเดียวนะขอบคุณค่ะ
บางแล้วก็แล้วแล้วโบ้ยงำใจ
เย็นชื่นใจ
เออเปลี่ยนกันไหมเปลี่ยนไหมแม่
ไม่ได้กินกินไม่ได้มันกินกับ
เออ
เค เอฟ ซี กว่าว่าเมื่อไหร่ เค เอฟ ซี จะมามาเยี่ยมนะจ๊ะ
นี่เค เอฟ ซี ให้แม่กินแล้วนี่น้ำเย็นเนี่ย
ไม่มันนั่งมาเป็นกลุ่มเลยนะอืม
น้ำเย็นๆชื่นใจ
เขาจะไม่ได้
อร่อย
เค เอฟ ซี จะมาเที่ยววันไหนจ๊ะ
อืมพูดไป
ไม่ตอบมาหรอ
มาสมจิตหน่อยจะสมจิตคิดถึงบอกเข้าไป
มาสมจิตหน่อย
ไม่คุยหรอก
อ๋อ
ผมไม่เหมือนบ้าคุยกับ เค เอฟ ซี แล้วยังซื้อเขาจะเอาซื้อกิน มันจะมาซื้อ เค เอฟ ซี เหมือนเดิมไม่เหลือเลย
สมจิต
อ่าเออ
คำคำ
จิตตาย
เออเออ
สมัครเสแม่
คุยไปแล้วแต่เขาไม่ทักมา
โอ้
เขาบอกเขาไม่ว่าง
คุยไปแล้วแต่เขาไม่ทักมา
มาครั้งแรก พี่ปอว่าเขาไม่ว่างระวังไหนเขาเขาก็ไม่มาแหละ ว่าต้องมีไปทักไป
เสื้อก็สวยนะเนี่ย
เค เอฟ ซี ซื้อให้
วันนี้ใส่เสื้อสวย เค เอฟ ซี ซื้อให้เหรอ
วันนั้นน่ะที่เขาส่งมาให้
โอ
ไหนไหมล่ะ
อืม้
สวยมากเลยดูดิ
ที่บ้านเขาก็ส่งมาให้
ผ้า
นี่คุณ
แต่เขา
ดีด้วย
คุณ
มีคนถือมาให้นะอัน
ผ้า
อัน
นั้น
ดี
วันนี้ไม่รู้อะไรโอนออกมาจากไหนไม่รู้
อันนี้จำได้ คุณมณะซื้อให้ใช่ไหม
ไม่บอก
อ้าวไม่บอก
เออออกมาตอนนี้ว่าอย่างขนมอะไรมาแกะไว้วันก่อนหรือว่าอะ
คุณคุณมณะหรือเค เอฟ ซี เหรอ
นั้นอืม
เค เอฟ ซีซื้อให้
โอ้เค เอฟ ซีซื้อให้ เค เอฟ ซี
แล้วมันทักมาว่าไงอ่ะ ไม่มีคน
อืม
กูบอกว่าเดี๋ยว
เรื่องมาอย่างไรว่าผู้เดียววะ
มึงมาไปกินไปก็จะไม่นั่งว่าเขา
สมจิต
แล้วเวลาโดนตีหลังโอ้ทักมาดีจังนั่งไม่อยู่นั่น ทักมาแล้วไม่เห็นว่าได้อะไรทำให้ยัง เราสบายใจไม่ต้องส่งเสียงดังขึ้นมาได้ตรงนั้นนะลุง อันนี้ไม่รู้เรื่องนะไปก่อนแล้วจะไปทำงานแล้ว
แซ่บมากินเขา เบิดสี่ห่อไป
ไอ้ก็แล้วพวก
สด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 คำใหญ่
อร่อย